สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้นะครูตุ่นตั้งใจว่าสิตัดต้นกล้วย เพื่อเอาหยวกกล้วยมาแกง พอเฮาตัดเข้าไปแค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันอันนั้นแหม มันเขาเอิ้นโรคตายพรายหรือเชื้อรานั่นนะ เกิดจากเชื้อรานั่นนะ ดูภายนอกนี่งามงามเด้ แต่พอตัดเข้าไปข้างในเท่านั้นล่ะ ครูตุ่นกะว่าครูตุ่นสิตัดถิ่มให้หมดเลย เอาไว้ก็บ่ได้กินหมากนะคะเนาะ พอแต่ออกหมากแค่นั้นล่ะ ว่าหมากเริ่มสิแก่งามหน่วยยาว เฮ็ดได้จั่งค่อยๆหักลงหักลง คือคอหักน่ะว่าซั่นเถอะปะ ก็บ่ได้กิน ตัดต้นกล้วยก็ต้องระวังยางมันถืกเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าถืกเสื้อผ้านี่เสื้อผ้าดำเด้ ซักบ่ออกพร้อม อันตัดแล้วยังบ่ทันขาดเด้อ ครูตุ่นเอาเชือกมัดไว้ เชือกมัดไว้แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ดึงลงมา เอามืออันนั้นดันไว้ แล้วก็พยายามดันต้นกล้วยไปใส่เสา <laughs> ไปใส่เสาไว้ค่ะ เอาบันไดเหล็กมาปีนขึ้นไปตัด ตัดลงมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ ในอันต้นกล้วยน่ะมันจะมีจุดดำๆอยู่นะคะ แต่ครูตุ่นก็ได้หยวกอยู่ดอกค่ะ แต่หากต้องปอกออกจนเหลืออันอ่อนที่สุดล่ะค่ะ ตัดมาสามต้น ไปตัดต้นน้อยกว่านี้ก็มีคือกันค่ะ มีเชื้อราอยู่ข้างในคือกัน โอ้ สิได้ขุดถิ่มอีหลีตั๊วค่ะนี่ น้ำที่เราจะเอามาล้างหยวกกล้วย ต้องหาของเปรี้ยวๆมาใส่นำค่ะ จะเป็นมะกรูด จะเป็นมะนาว จะเป็นมะขามก็ได้ค่ะ ขอให้มันออกเปรี้ยวๆ มันจะได้บ่ดำจ้ะ เพราะซั้นมันดำค่ะ แต่มือครูตุ่นดำละ <laughs> ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน หรือเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แล้วเราก็ดึงเอาใย เอาเส้นใยของมันออก พยายามดึงออกให้หมดนะคะ แล้วครูตุ่นก็เอาไปต้ม ต้มในน้ำเดือดๆ ต้มไว้จัก พอลวกนั่นล่ะค่ะ ลวก เขาบอกว่าถ้าเราเฮ็ดแบบซี้น่ะ มันสิคงความอร่อย ความสด ความหวานเอาไว้ได้เนาะค่ะเนาะ ครูตุ่นก็ต้มไปประมาณจัก 3 นาทีหรือ 5 นาที คือให้มันเดือดนะ เดือดประมาณ 3 นาที 5 นาทีเนาะค่ะเนาะ พอได้เวลาแล้ว ครูตุ่นก็สิตักออก ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ตักออกไปใส่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตักออกมาใส่น้ำเย็น มันสังเกตดูสีมันจะยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเก็บไว้ ครูตุ่นจะเก็บไว้กินนานๆ ใส่ช่องฟรีซ เอ้ย บ่เอาเข้า บ่ใส่ช่องฟรีซแล้วเวลากินมันยากเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ช่องธรรมดาล่ะ ครูตุ่นว่า เฮาอยากเอามาผัดก็เอามา เฮาอยากเอามาแกงก็เอาออกมาง่าย เฮาสิเอาออกมากินกับน้ำพริกซื่อๆ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าครูตุ่นชิมเบิ่งแล้ว มันแซ่บอยู่เด้อ แซ่บ แซ่บ <laughs> แซ่บ แซ่บ เห็นแต่ในคลิปที่อันจุ่มอันบนดอยเขาพากันเอามาเผาไฟแล้วเขากินน่ะนะ ครูตุ่นเห็นน่ะแหม แต่นี่ครูตุ่นเอามาต้ม ล้างน้ำเย็นแล้วครูตุ่นก็ตักออกค่ะ ตักออกให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาใส่กล่องพลาสติก เตรียมที่จะเก็บเข้าตู้เย็นในช่องธรรมดา เอาไว้กินกับน้ำพริก เอาไว้ผัด เอาไว้แกง ก็แล้วแต่เฮาค่ะ แซ่บเด้อค่ะเด้อ ครูตุ่นซิมเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัยจ้า